สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว รอกตัวใหม่นะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ก็เป็นรอก kuiba mx 500นะครับ มาแกะดูครับ นี่เป็นนามบัตรของร้านเขานะครับ ผมสั่งมาจากร้าน You Love Fishing นะครับ ที่เขาว่ามีอะไหล่ 100% นะครับ ครับตัวรอก ก็แพ็คมาดีเหมือนกันนะครับ นะครับ kuiba mx 500 ตัวนี้รอกจะอยู่ที่ประมาณ 7.2 ครับ สามารถเล่นกับงานชะโดนะครับปลาช่อนนะครับ ก็เป็น รอก ราคาเบาๆครับ ราคาไม่แรง สำหรับมือใหม่นะครับที่ จะเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ หน่วงแม่เหล็กนะครับ ก็ใช้ได้เลยครับ ราคาไม่แรงครับ 590 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เห็นใน ของเพจ You Love Fishing นะครับ สำหรับคันที่ใช้ผมก็จะใช้คัน ของยี่ห้อ อะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ราคามันก็ถูกคันผมก็ใช้คันประมาณ600-700 บาทครับ ก็สามารถเอามาตีปลาได้เลยนะครับ ลื่นครับ เขาบอกว่ามันตีได้ไกลกว่านะครับตัวนี้ เห็นในกลุ่มครับ ในกลุ่ม ตกปลาครับ เขาใช้กันเยอะนะครับ รุ่นนี้ mx 500 ผมก็เลย ซื้อมาลองครับ ช่วงนี้หน้ามันแล้งครับ บ้านผม ไม่ค่อยมีหมายตีครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไปประกอบชุด คลิปหน้าอาจจะได้ไปทดสอบครับ ขอบคุณมากครับ สวยครับ